บรรดาเพื่อนพิสุสะมณีทั้งหลายแล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่กำลังนั่งฟังอยู่เวลานี้วันนี้ก็คุยกันถึงความรู้สึกตามความเป็นจริงความจริงคดเสกอนที่ต้องลบทิ้งไปรู้สึกว่าพูดตรงความรู้สึกตามความเป็นจริงเกินไป ที่ว่าเกินไปก็เพราะว่าพูดตรงตรๆนี่ก็เลยสงสัยว่าบรรดาท่านผู้ฟังจะมีถ้ามีคันติดีก็ดีอยู่ถ้ามีคันติไม่ดีก็จะเกิดสร้างความโกรธแค้นขึ้นมาจะเป็นการลำบากเพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าภาวะของประเทศ ที่พูดนี่เป็นวันที่สิบว่อเป็นป็นที่สิเจ็ดกรกฎาคม2 5งพยยีเเพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าตามมหาวิทยาลัยต่างๆมีการเคลื่อนไหวมากเนื่องจากทางราชการจับบุคคลที่กล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ พ่อที่จริงนี้จยเป็นประการใดก็เป็นเรื่องของทางราชการก็ไปเหตุผลก็แต่ละฝ่ายแต่ฝ่ายพระนั้นไม่เกี่ยวแต่ความจริงไม่เกี่ยวถ้าพูดเรื่องของพระตามความเป็นจริงถ้าคนนี้กลุ่มหนึ่งเกิดการไม่พอใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งคณะในนดคณะหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับการจับการกลุ่มเป็นเรื่องขอาทางศาส,สนา ก็จะกลายเป็นว่าผมเป็นปัจจัยสร้างความแตแกแยกเขาบุคคลขึ้นในพระศาสนาทางบ้านเมืองเขาลังจะทะเลาะก,กันเราศาสนาก็เริ่มทะเลาะก,กันอีกก็เป็นการไม่ดีจี่นี้ขอเปลี่ยนดีลาสมัยก็ตามความขอพูดตามความเป็นจริงเหมือนกันแต่วงวดอาอาการเครียดที่ผ่านมาเสีย วันนี้ก็ขอประรบเรื่องมโนมยิทธิ <c oughs> คําว่ามโนมยิทธินี่แปลว่ามีทิธ์ทางใจบรรดาท่านพุทธบริษัทไิ่ญาติโยมที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนทําได้แล้วทั้งหมดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่เข้ามาบวชในวัดนี้ต้องทําได้ก่อนเมื่อทําได้แล้วก็พยายามจะให้เสื่อมเสีย ถ้าปล่อยให้เสื่อมจะถือว่าเป็นการปรมามมติพระพุทธเจา้าเพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจา้าหากว่าจะมีใครถามว่าทำไมจะต้องสอนมโนยิทิิซ่งมีคนหลายกลุ่มหลายคนหลายคนนี่ความจริงเขาไม่ได้พูดที่อื่นบางคนก็มาพูดใส่หน้าผมเอง ว่าสอนนอกเรีน่นอกรอยไม่เป็นเรื่องให้คํามาสอนนอกเรี่อนอกรอยนี่บางทีเขาจะคิดว่าผมเป็นแบบพระกะปิล่าพิโุที่ในพระวินัยท่านบอกว่าตายจากความเป็นคนไปเกิดแนวเวจีมหานรกแล้วก็พาโยมกับน้องสาวลงเวจีมหานรกด้วยเฉพาะท่านกะปิละ เมื่อลงอเวจีแล้วขึ้นมาเป็นปลาสีทองเป็ดสีทองพอพระพุทธเจ้าถามตามความเป็นจริงเสียใจเอาหัวตีข้างเรือตายแล้ไปเกิดในเวจีมานนกใหม่ความจริงผมเป็นหนักใจแบบท่านกปิละเพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจ้าที่ให้ไว้ ถ้าท่านบนใดเห็นว่าไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวก็จงคิดว่าพระพุทธเจ้าไม่เป็นเรื่องโดยก็แล้วกันที่ผู้กล่าวนี้ผมไม่ได้ประน,นามพระพุทธเจ้าแต่ว่าเมื่อท่านอย่างยเห็นว่าความรู้พระุทธเจ้าใช้ไม่ได้ก็แสดงว่าท่านผู้นั้นไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของท่านผมปฏิบัติตามไม่ได้แต่บางท่านก็หาว่าเป็นการสะกดจิตบ้าง ความจริงการสะกดจิตนะต้องเป็นเหมือนกันหมดทำอะไรทำเหมือนกันรู้อะไรรู้เหมือนกันต้องทำได้เหมือนกันทุกอย่างเพราะถูก,กจิตบังคับโดยการที่มาฝึกนี่ทุกคนไม่ใช่ได้เหมือนกันบางคนวันเดียวได้บางคนสองวันได้บางคนเรงสามวันได้แต่ก็มีบางรายที่ที่สี่วันเริ่มได้และบางท่านบอกว่า เป็นการเป,เป็นโอเป็นโอภาสแสงสว่างอันนี้ก็ไม่ถูกคำว่าโอภาสแต่เป็นแสงสว่างเฉยๆเป็นผลการเจริญสมถะภาวนา,ภาบวกวิปัสนาภาวนาถ้าหลับตาไปแล้วจะเห็นแสงสว่างทั้งหน้าข้า,า,างหลังข,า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 ขา้างล่างข้างบนอันนี้ผมเคยผ่านมาแล้วก็ไม่ใช่มโนยิทธิบางท่านบอกว่าเป็นโุปาทาน ออปาทานในแปลว่าการยึดมัน่นถือมัน่นจะต้องรู้อยู่ก่อนคิดไว้ก่อนว่าภาพนั้นภาพนี้เป็นยังไงแล้าไปเจอแบบนั้นอย่างนี้ได้โอปาา่าทานคือยึดถือภาพไม่ยอมปล่อยจะต้องเป็นเหมือนที่ฉันเห็นมาก่อนคิดไว้ก่อนจึงจะถูกต้องอันนี้ก็ไม่ใช่อีก <c oughs> แล้วก็ที่ผมพูดอย่างนี้นะขอบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณีทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ก็จงอย่าไปโกรธผูพ้พูดท่านพูดเพราะท่านเข้าใจผิดท่านไม่เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนก็ไปเรื่องของท่านถ้าคิดว่าทําไมจะไม่ศึกษาก็ต้องนึกถึงตัวเราเองตัวเราเองท่านก็ดีผมคุณก็ดีผมก็ดีญาติโยมพุทธบริษใสก็ดีเดิมทีดีเดิมที่เดียวก็เชื่อนรกสวรรค์แต่ว่าเราไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ ขอโทษต้องกินน้ำวันนี้ป่วยอ <c> า <oughs> การป่วยเครียดมากเดินก็งงนั่งก็งงแต่ก็เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อความดีของบรรดาญยายโยมพุทธบริษัทก็ทำ <c oughs> ก็เป็นนั้นว่าเราก็มาพูดตามเรื่องของเราเรื่องเมื่อกี้ทิ้งไว้กินน้ำเอือเ้อบเดียวหายไปเลยผมไม่มีหนังสรรือ ผมไม่ได้ถือหนังสือมาด้ความรู้สึกของผมมีอย่างหนึ่งคือว่าผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เลวมากในสมัยก่อนสมัยเป็นเด็กเรื่องนรกเรื่องเทวดานี่ผมพบมาก่อนผมเชื่อเพราะทุกอย่างถ้าไม่ผมไม่พบมาก่อนนี้ผมไม่เชื่อ ผมก็เป็นคนประเภทหนึ่งที่เราไม่ยอมเชื่อลอยๆจะต้องมีเหตุมีผลมีประสบการณ์เองที่มีเหตุมีผลแล้วผมก็ยังไม่เชื่อต้องชนเองอแล้วต่อมาผมเป็นพระแล้วก็ผมเรียนนักธรรมเรียนบาลีแล้วผมได้บรรดาพูดผมได้รรดพ,ดพดรรดายายามพูดธรรมดาญ่าโยมพุทธบริษัทเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ ท่านเชื่อแต่ก็ไม่หมดการแครงใจต่อมาเป็นนักเทศเทศเท่าไรญาติโยมก็ไม่หมดการาแครงใจยังมีความรู้สึกเนี่ยเราเลวเหลือเกินที่กินข้าวของญาติโยมภาพ่อนท้สบายที่ใช้ญาติโยมก็หาให้สถานที่อยู่ญาติโยมก็หาให้ แล้วก็ก,การป่วยไข้ม่สมบายญาติโยมก็หายารักษาโรคไข้รักษาหมอมาให้แต่ว่าเราไม่สามารถจะสนองความดีของญาติโยมได้ตามความเป็นจริงไม่สามารถจะเปลี่นอ,อารมณ์ของท่านได้มีความรู้สึกว่าเลวมากทั้งๆท,ท,ที่ความรู้นี่มีอยู่จึงได้บารารอบว่าความรู้ขององค์สมเด็จพระบรมครู คือพระพุทธเจ้าความรู้ที่ท่านสอนไว้ที่บรรดาพระโบราณอาจารย์คือท่านใครละ่ะท่านพระพุทธโคสาจารย์ที่อยู่เมืองสะเทิมรัสุธรรมวดีท่านกรุณาเขียนวิสุทธิมักเวลาที่จะแปลพระไตรปิฎกให้บรรดาพระอ่นทั้งหลายเหล่านั้นตรวจ ถ้าวิสุติมักเขียนไม่ถูกต้องเขาไม่ยอมให้แปลพระไตรปิฎกจากภาษาสิงหลนมาเป็นภาษามาคตท่านก็พยายามเขียนเขียนแล้วเขาไม่ตรวจถูกต้องจึงได้ยอมให้แปลพระไตรปิฎกผมก็มีความมั่นใจว่าในฐานะที่พระพุทธโกษาจารย์แห่งเมืองสุธรรมวดีท่านเป็นพระรหันปฏิสมิทายาน และบรรดาพระที่ลังกาที่เป็นพูดตรวจสอบท่าน <c oughs> ก็เปลี่ยนพระอรหันต์ฉะนั้นความรู้ที่พระพุทธโกศาจารย์รุจนาไว้ต้องไม่ผิดคณะสงฆ์จึงยกเป็นประกรพิเศษเป็นหลักสูตรข้อริเด็นแปดประโยคแต่ถ้าว่าถ้าถือในวิสุทธิมรรคจริงๆผมปฏิบัติมาตามสายนั้นมันใช้เวลามากจริงๆ ผมบทมาแล้วใช้เวลาเกือบสองเดือนๆๆ <c oughs> จึงสามารถทำวิชานี้ได้แต่ถ้าทำได้แต่ท่านอย่านึกว่าผมน่าเป็นคนวิเศษวิสโสนะความรู้ที่ผมมาสอนพวกท่านก็ดีหรือว่าที่ผมส่งไว้ได้ก็ดีมันเป็นความรู้เป็ดเป็ดเป็เปนเศษความสามารถของดาพระอาหานทั้งหลายท่าน แต่ก็เราสามารถจะรู้จักสวรรค์นรกกันได้ก็อย่างดีผมก็แต่ว่าในวิสุธทธิมรรคคือพระโคสาจารย์ทรัเจนาไว้ว่าบุคคลผู้ใดถ้าเคยได้แล้วมันไม่ใช่ก่อนอย่างทิพิคุย,ยานเป็นต้นท่านบอกว่าไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางทำกระสินเพียงเห็นแสงสว่างจากช่องฟาที่ลอดมา เมื่อจับแสนสว่างเป็นอารมณ์ก็สามารถจะได้ทิพยคุญานได้ผมก็มาคำนึงถึงเรื่องนี้ว่าคนที่เกิดมานี้ที่ดีมีมากที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนมีสีเหล่าขึ้นหนึ่งอุคติตัอยูมีกำลังใจเตรียมพร้อมในการปฏิบัติพร้อมจะได้มีความสามารถพร้อม ท่านประเภทนี้ฟังคำหัวข้อแค่หัวข้อเท่าน,นั้นก็สามารถจะเข้าใจปฏิบัติได้ทันทีทันใด 2. องิปติเต็นอยู่ท่านประเภทที่สองนี้มีกําลังใจดีแต่ความฉลาดน้อยไปนิดหนึ่งฉลาดน้อยกว่าพวกก่อนแนะนำได้เพียงหัวข้อไม่เข้าใจต้องอธิบายจึงเข้าใจทําได้สามปัยยะ ท่านโบนี้มีกับความมีกำลังความดีพอควรแต่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้แต่ต้องปลุกปล้ำกันหน่อยจริงจะเข้าใจถ้าสอนผ่านไปผ่านมาอันนี้ไม่เข้าใจต้องจำต้องจำจี้แจ่มชัยซ้ำแซะกันแล้วก็สี่ประทับประมะท่านโบนี้ไม่มีเหตุไม่มีผลเป็นคนที่ไม่เอาไหน ประเภทที่เด็กว่าสอนเท่าไรก็ไม่รู้จักจําปฏิบัติเท่าไรก็ไม่มีผลเพราะอากูสอนครอบงํามากคนประเภทนี้พระพุทธเจ้าทรงหลีนเนระบรรดาเพื่อนพิโุส,สมณเนิผมปรารพบอย่างนี้ยังปรารพบว่าพระธรรมคาสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระจินสีสมัยเมื่อพระองค์ยังอยู่พูดไม่กี่คำใช้เวลาไม่นานคนก็บรรุมรรคผลมีอยู่ แล้วเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโคนิพานไปแล้วบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านพูดหน่อยเดียวคนก็บรรลุมรรคผลแต่ว่าความรู้ที่องค์สมเด็จพระทศพลสอนไว้ต้องมีต้องมีง่ายง่ายง่ายกว่าที่ผมศึกษามา<อ>ยังได้พยายามคนา้คนคว้าค้นคว้านั้นไม่ใช่ปัญญาของผมเองนะครับต้องถือว่าค้นคว้าหลักสูตรที่พระเจ้าทรงสอน เมื่อพบแล้วประมาณสี่สิบอย่างเสร็จลองมาปฏิบัติก็รู้สึกว่าทำง่ายแต่ว่าง่ายจริงๆจะต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันแต่ก็อย่าลืมว่าผมเคยฝึกมาแล้วต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันถ้าชาวบ้านในเวลาเจ็ดวันเขาไม่ไหวถ้าพระเจ็ดวันบางทีชาวบ้านอาจจะต้องใช้เวลาถึงเจ็ดเดือนให้ชาวบ้านไม่มีเวลาทำแน่ จึงได้คิดว่าจะต้องหาความรู้ที่ง่ายที่สุดและมีผลสม่ำเสมอกันก็นกจึงไปได้หลักสูตรนี่มาหลักสูตรนี้จะได้มาต้องใช้เวลาจริงๆ23ปี23ปีไม่ใช่ใช้ปัญญาคนควาเองหาบุคคลคือหลักสูตรหาได้แต่ต้องหาบุคคลที่ทำได้ด้วย คนที่ทําได้ต้องมีแล้วก็ต้องลองฝึกดู่อเครื่องปริศุกก็เป็่อนันว่าความรู้อันนี้นะที่ผมก็ไปได้มาจากอาจารย์สุขทึ่งพันเป็นครวาตบรรดาเพื่อนปริูุส์สมณีนนแปลกใจไหมครับที่ผมยอมตัวไปเป็นลูกศิษย์ครวาตท่านอาจจะแปลกใจหากว่าท่านมีมาณะทิฏฐิ ถ้าทมีมณะการถือตัวถือตนท่านแสลกใจแน่ว่าพระไม่ควรจะน้อมตนเข้าไปเป็นเจ้าสิกคาวาตแต่ว่าคนอย่างผมเสอย่างผมยังไม่เคยคิดว่าผมดี <c oughs> ยังมีความรู้สึกว่าผมเหลวแล้วก็ผมโง่ทั้งนี้เพราะอะไรโง่จริงๆกินข้าวคนา่าคนโยมโย่าโยมเลีย้ยง สถานที่ญาติโยมหาให้ผ้าพพรทสบายญาติโยมให้ยา,ารกักษาโรคหมอรกักษาโรคหมอโยมก็ให้แต่ว่าผมเป็นคนอย่างไรไม่สามารถจะสนองกําลังใจของญาติโยมให้เข้าใจสวรรคโลกจริงๆได้ฉะนั้นผมคิดว่าในเมื่อผมยังเลวอยู่ถ้าใครเขาดีกับผมผมยอมรับเป็นครู ผมเคยรับคำแนะนำของเด็กแค่อายุสิบสองให้เหตุให้ผลนี่ผมเชื่อแต่คนนั้นไม่ใช่ใครเป็นโอสีของผมเองนี่ละบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณรนิสัยผมเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครมาเบ่งอดอดเร็วนะไม่ใช่อด,ดีอันนี้ผมยอมไม่ได้เขาไม่ยอมไม่ได้ไหมความไม่าจะไปโน,นตีกับเขาผมก็ไม่ยอมรับ คำแนะนำของเขาว่าคนผู้นั้นต้องมาแบบดีมาตามดีลาของพระพุทธเจ้าผมยอมรับจะได้ความรู้นี้ต้องถือว่าเป็นประวัติส่วนหนึ่งของผมขณะที่ผมไปพบท่านอาจารย์สุขมันเป็นการเ,เบรื่อเอิญจริงๆครับที่ว่าเป็นการเบรังเอิญจริงๆท่านกําลังเอางี้ก็แล้วกัน อาจารย์สุกเวลานั้นแค่ก็ดื่มเหล้าปเป็นเรื่องแปลกแล้วก็คนมารกินเหล้าวงเดียวกันเกิดท่าทายเพราะว่าไอ้สุกข,ขอประธาน,นไปผมไม่เรืยกท่านอย่างนั้นนะเรือกตามข่าวคำที่ได้ยินมาไอ้สุกก็ว่าเมืองสอนคนไปสวรรค์ไปนรกได้ใช่ไหมไอาจารย์สุกก็บอกใช่คนนั้นก็บอกกูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อสวรรค์มีนรกมีกูก็ไม่เชื่อความสามารถในคำสอนของมึงเอาคนแล้วก็วเกิดการท้าทายาอาจารย์สุขก็บอกว่าถ้าหากว่ากูสอนให้มึงเห็นนรกได้หรือว่าเห็นสวรรค์ได้มึงจะยอมเสียเล่ากูหนึ่งขวดไหมในเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้คนนั้นก็ยอมคนนั้นก็เลยบอกว่าถ้ามึงทําให้กูไปไม่ได้ มึงต้องเสียเล่าไอ้กูหนึ่งวดเท่าสองเกิดท่าไทยกันก็ามาหั่มหน้ามาที่ผมก็บอกว่าพระคุณเจ้าเป็นพยานดูนะครับผมก็เลยนึกดีวันนี้เป็นกรรมการขี้เมาแต่ผมไม่เดี่นเบากับเขาเป็นนั้นว่าถ้าอาจารย์สุตรท่านเขสั่งหาดอกไม้มาสามดอกดอกละหนึ่งสีซึ่งมันหาไม่ยากมีข้างๆตัวคนนั้นก็เด็ดมา เอาทูบมาสามดอกเอาเทียนดีกุบชาที่เรียกว่าเทียนหนักบาทคนามจริงมันหนักไม่ถึงบาทมันหนึ่งเล่มแล้วใช้สตังหนึ่งสลึงยกครูแล้วใช้เหล้าหนึ่งขวดอันนี้แปลกผมก็นั่งนึกในใจว่าเออไอ,อ้เรื่องเพอนอย่างนี้เดี๋ยมันไม่น่าจะมีเหล้ามียาก็นั่งดูเขา <c oughs> จะทำยังไงกัน ต่อมาถ้าอาจารย์สุก็ไปรกริ้งพกตำข้าวมาพกตำข้าวนี่จะเข้าใจไม่้อใจเพราะไม่ทิมบายให้คนนั่งนั่งที่นกพกตำข้าวแล้วก็ท่านให้ภาวนาวณมะพระทะอันนี้แปลกไม่มีวิธีทำรรอะไรเลยหลังจากนั้นท่านก็ใช้ควานนมนต์พรมเมื่อพรมน้ำมนต์แล้วท่านก็ยืนอยู่ใกล้ ท่านบอกว่าท่านภาวนาว่านโมทายะเป็นการควบคุมหลังจากนั้นเสร็จสักครู่หนึ่งท่านก็เอทุกหอมจุดก็ไปโรยค้าค่ายมบุกให้ได้กลิ่นหอมแล้วก็กระดาษจ,จุดไฟช่วยแสงสว่างไปไปไป,ไปส่องที่ข้างหน้าไม่ใช่ถึงเนื้อนะให้สว่างท่านถามว่าสวา่างแล้วอยังสว่างแล้วยังคนนั้นบอกสว่างแล้วสว่างแล้วแต่ก็ดับไฟ ดับไฟแล้วท่านก็นถามสว่างด้อย่างบลอกสว่างแล้ว <c oughs> เห็นแสงเขาขาวพุ่งลงมามีไม้แสงสว่างได้พุ่งออกไปมีไหมคนนั้นบอกว่าเห็นแสงสว่างพุ่งลงมาจากข้างบนท่านก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นตัดสินใจพุ่งกายไปตามแสงทันทีคนนั้นก็บอกว่าเวลานี้ออกจากกายแล้วท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นตั้งใจไปนรก คนนั้นก็บอกวเวลานี้ถึงนรกแล้วเมื่อถึงนรกแล้วก็อธิบายความเป็นมาของนรกถูกต้องตามไตรภูมิและก็ถูกต้องตามที่ประสบมาตามพระบาลีผมฟังแล้วก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ก็เป็นว่าไปไปมาคนนั้นพบนรกหลายๆขุมตามที่เราเข้าใจผมก็แปลกใจ เรื่องที่อย่างนี้พระมีสินแท้ๆไปไม่ได้แต่คนที่เล้าเมายาไปได้แล้วต่อมาคนนั้นก็ร้องบอกว่าอยากจะพบคุณปู่ที่ตายไปแล้วถ้าอาจารย์สุก็บอกว่านึกถึงก็ะยายมท่านเชิญท่านมาสงเคราะห์คนนั้นก็บอกวเวลานี้ท่านไปยายมท่านมายีข่ข้างข้างแล้ว ไป้ถามท่านบอกบอกท่านบอกคุณปู่ชื่อนั้นชื่อนี้ตายไปเมื่อไรเวลานี้อยู่ในนรกไหมก็ปรากฏว่าคนนั้นบอกมาว่าพระยาโยมท่านบอกว่าในนรกไม่มีคนนี้แล้วคนนี้มันมีชีวิตอยู่มีความดีมากท่านเป็นคนดีมีความดีแล้วก็บประการที่สองคนนี้มีศีลห้าครบพ้นมานาน ใช้เวลาประมาณถึงสาสิบปีแล้วก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงคนนี้มีจิตอยากจะไปนิพพานแล้วก็อาจารย์สุขก็บอกว่าถามท่าเบญยโยมท่าปณนิพานได้อย่างท่าเบญยโยมบอกว่ายังคนนี้ไปอยู่ชั้นดสิบเพราะก่อนจะตายเป็นประโสดาบัน คนนั้นก็ถามว่าพระโสดาบันมีความประพฤติยังไงบ้างแานก็บอกว่าหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันม่มันจะต้องตายคือไม่ประมาทในความตายสองเคารพในพระพเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงแล้วสามมีสินห้าบริสุทธิ์สีจิตต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าอย่างนี้มาเป็นมรโสดาบันแล้วก,กราบบาปกรรมทั้งหมดจะไม่สามารถลงโทษต่อไปอีกถ้าไปถึงนิพพานไม่ได้อย่างชั้นดฤาษ์ต่อไปก็สามารถมาฟังเทศเจ้าพระสิอานจบเดียวจะเป็นพระอาหารหันต์เป็นปาน,น,นิพพานเลยแล้คนนั้นก็เลยหันไปถามท่านว่าคนอย่างผมจะเป็นพระโสดาบันได้ไหมเสียงบอกมาพญายมของอย่างนี้มันไม่ได้หรอก อย่างนี้ต้องเป็นสัตว์นรกเพราะการจะมาเนี่ยกินเหล้ามาเหล้าเนี่กินเฉยๆไม่มีโทษอย่างอื่นก็ต้องตกโลหะกุมพีแล้วท่านก็ชี้ให้ดูโลหะกุมพีคนนั้นร้องวดัดตายแล้วพยายมบอกนี่เหล้าเฉยๆนะกินเหล้าเฉยๆถ้ากินเหล้าแล้วโกหกมเทศยังมีอีกขุมหนึ่ง กินเล่าจะทำร้ายคนอื่นมีขมหนึ่งถ้าบาปหนักกว่านี้ต้องลองขมใหญ่อันนี้เป็นนรกเป็นนรกเล็กๆเศษเศนรกเขาเรียกวายมมาโลกีนรกเสียงเขา้นบอกว่าเวลานี้ก้มลงกราบพรยายมว่าถ้าผมจะเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์และปฏิบัติตนอย่างปป่เนจะไปเมืองปู่ได้ไหม พยายามโยทาก็บอกว่าได้ทําไมจะไม่ได้ให้ลืมความชั่วทั้งหมดปานาติอธินาการเมวุสาสุราที่ผ่านมาแล้วทั้งหมด <c oughs> เลิกกันไม่คิดถึงมันนักต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ลืมคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะตายถ้าเราตายแล้วไม่ยอมมานรกกแทนที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นทุกข์เราต้องการไปจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าไปสวรรค์หรือผมต้งหมดบนวิสนาบารมีต้องพุ่งเหลารุนรกเพราะบาปเก่ามีอยู่ฉะนั้นรุ่งอย่างเดียวคือปณิพานอารมณ์ทั้งอย่างนี้ถ้าส่งตัวเขาเรียกว่าโสดาบันบาปทั้งหมดที่ทํามาแล้วไม่ทําต่อไปตัวความทั้งคุยกันอยู่นานประมาณครึ่งชั่วโมงเศษผมก็จะขอระงรับไม่พูดมากไปว่าคนนั้นก็ถอดตัวกลับจุดเดิม ท่านลุกขึ้นกราบอาจารย์สุขและขอมอบเล่าพิเศษเงินข้าเล่าให้แลวตังพก็เลยบอกว่าเขาหันมาทางผมว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นที่วสินห้าผมจะครบถ้วนครับแล้วก็ผมจะไม่ลืมความตายพ้นนรกแล้วไม่ไหวไม่ไหวไอ้เล่านี่โอ้โหผมกินหน่อยเดียวคนนาน,นารกเดิดนคืบคืบคืออันนี้ไม่ไหวจริงๆ แล้วก็ปรากฏว่านับตั้งแต่เวลานั้นไป็นต้นมาวันนั้นเขาให้เล่าอาจารย์สุขอาจารย์สุขก็เลิกกินเหมือนกันได้ความจริงอาจารย์สุขท่านทําได้น่าจะเลิกกินเล่ามาแต้ปร,กรากฏว่าอาศัยคนนั้นเป็นพิเศษเป็นเหตุให้อาจารย์สุขก็ไม่กินเล่าแต่วันนั้นไป็นต้นมาแล้วก็ไม่ละเมิดสินะฮะเยบรดาท่านพุทธบริษัท ของดีย่อมมีในที่ทุกสถานถ้าเราจะไปน,นามคนเมาว่าคนเมาเลวมันก็ไม่ทูกความดีก็มีอยู่ท่านี้ผมเป็นพระนี่ครับผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เลวกว่าคนเมาแลช้ชาวบ้านเนี่ยเขาไหว้ผมผมไม่ได้ไหวช้ชาวบ้านความรู้ก็จ้อยรอยเพียงเท่านี้ ผมไม่สามารถจะมีมาแจกญาติโยมพุทธบริษัทนี่ผมเร็วมากผมมีความสุขเวลานั้นเมื่อก่อนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเร็วอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นรู้สึกเร็วหนักขึ้นน่รันดรดาท่านอย่างายก็ผมก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่าผมเร็วแต่ผมจะพยายามเลื่องความเร็วเลื่องได้นิดหน่อย ความจริงผมก็มีความรู้สึกว่าความรู้มโนยิธทิที่ผมให้ญาโยมพุทธบริษัทมันยังน้อยกว่าความดีของมันดาญาโยมท้งหลายที่ส่งเค้าผมอ้าตมาก็ขอประทานอภัยกบมันดาญาโยมพุทธบริษัททัทงหลายที่นางทีน่นี่ประมาณสองร้อยคนเสษวันนี้น้อยหน่อยนะ <c oughs> วันนี้น้อยหน่อยที่สนองคุณญาติโยมได้ไม่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ต้องขออภัยแล้วก็ ทุกคนตั้งใจปฏิบัติมันจะเล็กๆน้อยๆก็ตามคอสนองได้บ้างกับพอควรนะก็ถือว่าดีพอเป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้แจ่บรัดาท่านอั้งหลายมองเวลาไปมันก็เหลือสองนาทีผมตั้งใจคิดว่าจะพูดอีกอันหนึ่งที่มีประสบการณ์มาตอนนี้ก็เป็นเรื่องของผมผมก็ตัดสินใจว่าเอาละขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุข แต่ว่าผมไน้กินเหล้าไม่เป็นมาตั้งแต่เกิดไม่ไม่มีเหล้าไปอาชีพเรื่องเหล้าไปอาชีพที่ไม่เอาแน่แต่ว่าเวลายกโครท่านแะแปลกวันนั้นสําหรับผมอาจารย์ศกเวลายกไหวครูท่านไม่ต้องการเหล้าเลยไม่มีสุรายาเมาไม่มีอะไรทั้งหมดตัวท่านยศเองท่านเลิกเมามันดีมากวันหลังนะความจริงวันนั้นก็ขอเรียนท่านเห็นผลแล้วเนี่ย ขอเรียทจากท่านต่างท่านก็ขอรอบอกเอาวันหลังทุกครับวันพรุ่งนี้ผมจะแนะนําให้อลาบรรดาเพืพ่อี่สู์ท้งหลป็นว่าวันลุกขึ้นท่้ก็มาแต่มาแล้วจะพูดอะไรกันได้ล่ะสัญญาณบอกหมดเวลาทิพ์เสียงจะหมดแล้วก็ขอหยุดก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาเจ้าพทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี